ถ่ายแล้วพี่นุ้ย
อ้าว สวัสดีค่ะ นุ้ยจาก HPC Garage ค่ะ ชินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะทุกคน วันนี้นุ้ยมาคนเดียวน้องไม่มาด้วย เอามา
เดี๋ยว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 ถ่ายกันไม่รอผมได้ไงเนี่ย
ขอฉายเดี่ยวก็ไม่ได้อะไรแก่นักหนา
โอ้โห
ตกลงน้องมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมปื้มจาก HPC Garage นะครับ
เจ้าคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ ค่ะ สีดำเงาวิบวับเลยค่ะ
พี่นุ้ยแล้วตัวนี้นะ เป็นตัวพิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเป็น
โห
เอ เอ็ม จี แท้จากศูนย์ออกศูนย์ออปชั่นศูนย์แล้วพี่นุ้ยรู้ไหมว่าคันนี้เครื่องอ่ะกี่ซีซี
เท่าไหร่
อี สองห้าศูนย์เนี่ย
เท่าไหร่คะ
แล้วแม้ว่าเครื่องจะเล็กๆ พันแปดร้อย แค่นี้นะ แต่ให้แรงม้ามาถึง สองร้อยสี่ แรงม้าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเจ็ด วิกว่าๆแล้วไม่ใช่แค่นี้นะ รถสวยๆ หรูๆ แบบเนี้ยซ่อมง่าย อะไหล่ถูกมาก ค่าซ่อมเนี่ย เหนือกว่าโตโยต้าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เองมาพี่นุ้ยเดี๋ยวปื้มพาดูรอบคันนี่
โอ้ย
กระจังหน้าก็มาเป็นสีโครเมียมนะครับแนวนอน ห้า ชั้นแบบนี้ ไฟเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วบอกเลยว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉมนี้เป็นไฟแยกรุ่นสุดท้าย ต่อไปจะเป็นแต่ไฟรวมเท่านั้น และไฟ fog lamp แบบนี้นะครับ จะมีอยู่ในปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นไปเท่านั้น
ปื้มแล้วแม็กตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรหรอทำไมมันสวยจังเลย
แม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับสำหรับโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เลยก็คือแท้ตรงรุ่นนั่นเองนะครับดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรก เอ เอ็ม จี แล้วด้วยคือจะเป็นตัวที่เจาะรูเพื่อไล่ความร้อนออกนะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังด้วย
ทำมาเฉพาะตัวรุ่น เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะ
ใช่เบรกตัวนี้เฉพาะรุ่นที่เป็น เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะเลยนะครับทำให้เบรกหนึบกว่าเดิมแน่นอน กระจกข้างนะครับก็ซ่อนไฟเลี้ยวไว้ให้ด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราแล้วก็ส่องสว่างได้ตอนกลางคืนเห็นชัดมาก แล้วพวกกาบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของ เอ เอ็ม จี แท้จากโรงงานเลยนะครับ ที่ทำให้มิติตัวรถดูสวยและสปอร์ตขึ้นอีกเยอะเลยของฝาท้ายนะครับหากใครถือของมาเต็มๆเนาะก็สามารถกดจากรีโมทให้เปิดขึ้นได้อย่างนี้เลย ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลตัดกับสีดำรวมถึงลายไม้สี piano black ที่บอกเลยว่าลงตัวกันมากๆเลยนะครับและเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้มีแค่ในรถ เอ เอ็ม จี เท่านั้นพวงมาลัยนะครับจะเป็นสามก้านแบบ เอ เอ็ม จี แบบนี้เลยนะครับและมี multifunction แบบเต็มระบบรวมถึงมี Paddle Shift มาให้ด้วยแล้วตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับเกียร์คอเจ็ด speed นะครับที่เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ตัวแรกที่มีเลยนะครับเกียร์คอแบบนี้และยังทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆอีกด้วยส่วนตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลกึ่งอนาล็อกสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับแล้วมาดูต่อกันที่ตัวจอกลางครับจะเป็นจอกลางขนาด แปด นิ้วนะครับที่สามารถรองรับบลูทูธวิทยุ Navigator และ Entertainment ต่างๆได้อีกเยอะเลยนะครับและในส่วน สี่ ปุ่มตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของม่านหลังพับหัวหมอนด้านหลังนะครับแล้วก็ park sensor นะครับแล้วก็ โหมด Eco และมาถึงที่ตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบดิจิตอลสองโซนแล้วนะครับ ที่สามารถปรับซ้ายขวาใครหนาวก็เพิ่มอุณหภูมิได้ ใครร้อนก็ลดอุณหภูมิได้นะครับ และรุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับ iDrive นะครับ ที่เอาไว้ใช้ควบคุมจอกลาง และยังปรับโหมด Eco Sport Manual ได้จากปุ่มตรงนี้เลย มาต่อกันที่แผงข้างนะครับ แผงข้างจะมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะครับ ที่ปรับได้ แปด ทิศทาง และ memory อีก สาม จุด ตัวกระจกนะครับสามารถเปิดด้วยไฟฟ้าได้ทั้ง สี่ บานเลยจากจุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลย เอ้า มานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันนั่งสบายมากเลย นี่แกดูแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเห็นป่ะเนี่ย
โหเอาช่องแอร์สวยจังเลยแบบ
ปรับระดับแอร์ได้เลย ใช่ นี่ปรับละละ
ปรับอุณหภูมิกับระดับความอันนี้ได้ด้วยเนาะ
นี่ไง ปรับด้านหลังเองเลยนะ
ระดับความเย็นเอาโหปรับได้เองเลยอ่า
แบ่งแบ่งแยกกับด้านหน้านะอ่านี่
อ่าแยกกันอ่า
ความแรงนี่ความแรง
โอ้เป็นแอร์สามโซนดีกว่าเนาะนึกว่าสองโซน
ใช่
เออ
ชอบมากเวลาเดินทางต่างจังหวัด
โห
นี่ เป็นไง บังแดดไม่ทึบด้วย
บังแดดไม่ทึบแล้วก็ไม่ร้อน
ใช่ไม่ทึบไม่ทึบ ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
อ่า แล้วไคลแม็กอยู่ตรงนี้เลย
อ่า ไคลแม็ก
ไฟข้างประตู
อ้าวเป็น ambient light
สีอะไร สีส้ม
ambient light สีส้มหรูหรูหรูว่ะหรูเลยว่ะ
ใช่ รู้ไหม
หรูหรูเนาะ
แล้วข้างหลังจริงๆก็มีม่านปิดนะ ระบบไฟฟ้าเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ว่าต้องกดปุ่มจากข้างหน้า
พี่นุ้ยเบนซ์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้เดิมเลยตั้งไว้ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ตอนเนี้ยให้โปรโมชั่นวันตรุษจีนไปเลยค่ะ ในราคาที่รอแป๊บหนึ่งขอกดก่อน เท่านี้ไปเลยค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ให้โปรตรุษจีนค่ะ รับวันตรุษจีนไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ออกรถศูนย์บาทฟรีประกันฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วก็เอาไปเลยค่ะ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น กิโลค่ะ แถมประกันชั้นหนึ่งไปอีกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คลิปเนี้ยนุ้ยลาไปก่อนนะคะ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ เอช พี ซี ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ